อืดไปแล้ว
วันนี้ ครับน้องนุ่น
เอ้
<laughs> ทีมงานวันนี้
ย
ที่กลุ่ม ผู้หญิงมาเล่นที่บ้านวันนี้ขอขอบคุณมากๆ
ค่ะ
นะครับ
อยู่ในช่องไหน
ช่องไหน
สำหรับช่องฝากช่องเป็นช่องอะไรครับน้องนุ่นใช่ไหมครับ
น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่น
ซีรีส์
น้องนุ่นเดอะซีรีส์นะครับ ที่คนรู้จักกันดีนะครับ
เราหลานซ้อแอะค่ะ
ครับเอ่อ
ปาย
อันนี้น้อง
กำนันจ้า
ครับคือครับต่างคนต่างมีช่องหมดใช่ไหมครับนี่
ค่ะ
ครับผมมาโดยมาเล่นที่บ้านผมแล้วก็มาเลี้ยงตามป่าวันนี้ครับผมก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะเลยครับแบบมีแต่ถ่ายกินนะครับ ประมาณเนี้ยคอนเทนต์ก็ไม่มีอะไรเยอะนะช่องผมนะครับขี่รถเก๋งมาวันนี้ ขอบคุณมากครับที่มาเยี่ยมมาเยียนวันนี้นะครับ ก็สำหรับ
เตรียมกระเพราให้อันจ้า
ครับผม ขอบคุณมากดีใจ มากๆเลยวันนี้ กับข้าวเพียบเลย ไม่พออะไรบอกนะครับจานอะไรไม่พอบอกผมนะครับ
ได้
เดี๋ยว
ค่ะ
จ้า
ครับจะเอามาเสริมให้อีกจาน
ตอนนี้มีบ่วงไหมคะ
ฮะ
มีบ่วง
บวงบ่ครับ บวงอันไหนล่ะครับ
เป็นหยางดอกอ้ายใส่มือเอา
โอ้บวงอันช้อนบ่ครับ โอ้มีมีครับมีมีเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
กาฬสินธุ์หมู่บวง
ครับผมโอ้ยเดี๋ยวครับแป๊บนึง
เขามีบ่เหรอ อ๋อโอเค วันนี้ก็มากินข้าวกับไออันเนาะจ้าเนาะ
อันกาฬสินธุ์
ไออันกาฬสินธุ์วันนี้บ้านบ่ได้อยู่ไกลกันก็เพิ่นไปไหนเนาะค่ะเนาะ กาฬสินธุ์ กาฬสินธุ์ร้อยเอ็ดหนึ่งศูนย์หนึ่งอยู่ติดกัน ก็เลยแวะมาหาเพิ่นจ้ะ
สิหัวจะกันเลย
บื้อ
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
เจ๊ใหญ่ใจสปอร์ต
อาหาร
แบบแซ่บ
วันนี้น้องนุ่นก็มากับพี่หลัน
สวัสดีค่ะ
น้องปายสาวกำนันนะคะแล้วก็น้องนุ่น กินข้าวกับเพื่อนสามหนึ่งเห็นปะ
สามลุม
สามรุมหนึ่งกับพี่อัน ไอ้กินข้าวเที่ยงแล้วเป็นบ่
โอ้ย
พี่น้องมังกรเพื่อน
พี่น้องมังกรเพื่อนเมีย
ดู
จัด
สุดจัดประหลัดขิกมากเลย
จัดประหลัดจาก
อืม
แซ่บไม่ได้
แฟนเราเด้อนี่เด้อ
แอนก็พขาใกล้กันนะเราแล้ว
ทำไมอย่างเนาะกำกับทางคุณเนาะ
อันผู้กำกับ
พี่เบิ้งเบิ้งผู้กำกับกันเลยจ้ะ
แม่เฮานะแต่แม่เนี้ย
พี่
มันอย่าง
น้อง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 ผู้จัดการส่วนตัวเพิ่น
จิ้มก่อนเพิ่น
ลีลาผล
เลย
ได้พ่อละละจะเอายัง
แบบแซ่บแหลม
พอแล้ว
พอแล้วพอแล้วพอแล้วไอ้
มามามานั่งกินได้เด้อ
มามามา
อ้ายเพิ่นน่ะเพื่อน
เพื่อนอัน
ในวันที่ยานพ่อนะ
มากินกับน้องๆเร็ว
ครับผมครับ
เอาไอ้นางบอลได้ดีมาเขา
เลือกเอาเลือกเอาว่าสินั่งหมองใด
มาพี่มาพี่มาตั้งผีกล่องอยู่ทางไหน
ได้ได้
เอามาพี่มาพี่มาพี่
ครับ
สมุนซ้ายสมุนขวาผล
เอา เอาขยับมาแม่
เอายังมาอีก
อืม
เอาเนี่ยเขา
อืมครับ
เริ่มไหม
เอาเลย
จะได้ดีให้ระหว่างให้หน่อย
ให้เออให้แล้วเปิด เปิดเปิดให้เลยเปิดแบบ เปิดงานเลยหนึ่งสอง
อันไอ้เคยกินอันนี้บ่
เคยครับ
อีหยังนี่
อีหยัง
อันนี้ตำปลา
นี่หัวตำปลา
ตำปลา
ป้าบ่
ใช่ครับ
อันนี้คือแม่อันนี้คือเม็ดอีหยัง
เม็ดเขาเรียกพระเกษตร
ผักเกษตร
นี่ครับ
พี่น้องนี่ผักเกษตรเด้อคนบอก
อืม
เอาไอ้เอาเอาย่างกินแล้วเนาะ
ไม่เห็นเอ้ยมันมันต้องกินด้วยกับเที่ยงก่อนเด้เด้
อ่าแต่ว่ากินแล้ว
เอ๊ะ
ฮะ
เอาแม่
ได้มากินแล้ว
โซ่ย
เออมันต้องกินกินขนมแท่นกับเที่ยงกัน
หวานเลยยืย
หลอดตัวกินกับของผู้สาวเลย
บ้านอยู่ร้อยเอ็ดวาย
อยู่ศรีสะเกษจ้า
ที่สะเกษบ่ครับวัดไก่นะครับกลับบ้านบ่
จ้า
วันนี้กินข้าวไก่อัน
ครับ
แซ่บบ่
เสี่ยวครับ
เขาไปเจ้าแซ่บครับ
อืม
บ่ฮู้นี่ตำตะบายได้นี่
มีแต่บ่พี่ครับ
ไอ้อันมากกว่านี่หอยนี่
มักครับ
อือ
ไว้ยัง
เอายัง
แบบแซ่บ
อืมหอยเชอรี่ดิ
น้องนุ่นแซ่บป่ะ
แซ่บขอกินมือมือล้างมือ
อันแซ่บป่ะเพื่อน
ชอบครับ
น้องปลายแซ่บป่ะ
แซ่บกินได้อัน
กินคนหูใจบ่อันนี้
อ่า
กินกับคนรู้ใจกิน
มีแต่คนดูใจครับ
เอาวันนี้เป็นเพื่อนกันเลยค่ะเป็นเพื่อนกัน
เออเพื่อนกัน
เป็นหมู่กัน
แม่
อ๋อไอ้เขาเซียวโตเซียวอันไอ้เขาป้อนโตเลยเอ้ยแก้วแนวเนี่ยหวาน
อืม
แซ่บบ่
ครับอืม
อืม
อืม
เอา
อ๋อ
อยากให้ผู้สาวป้อนบ่สองผู้สาวเลือกเบิ่งเจ้าผู้ใดมาคนใด
มักคนเหนือที่หนึ่ง
ไม่กินยัง
มักคนนี้
อ้าว
มักคนนี้
เป็นยังมาคนนี้
มักที่หนึ่งมักทุกคนน่ะ
อืม
ย่านเสียกำลังแก่
อืม
กำลังแก่ทุกคนมักทุกคน
หวานอื
พวกมีผู้สาวมาก่อน
อืมอืม
แซ่บเนาะ
อืม
หวานดีบ่
ครับครับครับ
หวานอยู่บอกกินกับผู้สาว
อื ม
เอาข้าวข้มให้บักตำบักฮุงนะ
รักส้มตำต้องกินให้แซ่บแต่ถ้ารักอ่าความหวานต้องเติมน้ำตาล
เริ่มด้าน
เออ
เหยียดเค
หวาน
ไม่ค่อยถนัดเด้อเด้อว่าความไอ้ความคมตื่นไม่ค่อยถนัด
บ่
หวาน
ก็เลยต้องเอาไปได้
หาคำคมผู้สาวสามคนเดี๋ยวเอาเอาทีละคนเหรอหาทีละคนคำคม
อันนี้ รักผมไม่จำเป็นต้องหล่อ แต่ถ้ารักด้วยใจต้องแต่งงานกับผม
เอ้ย
อืม
พาม
พาม
งานบอกนี่นะพานนะ เออ
เอาเอาให้น้องนุ่นแน่คำคมน่ะ
ทางนุ่นอืม
แอน
อ่า รักน้องนุ่น ต้องคนน่ารัก แต่ถ้ารักกับผมจริง ต้องอยู่ด้วยกันเลยอืม
กันเลยบอก
ใช่
เอาสั้นเลยวะ
แต่ว่าถ้าเราถ้าเราแบบไม่รักจริงต้องมองแบบว่าเออต้องเป็นแค่แบบ พูดให้กันว่าน่ารักเฉยๆแต่ถ้ารักจริงต้องมาอยู่ด้วยกันเลย ก็ถูกถูกไหมล่ะเออ
อืม
รักจริงต้องอยู่ด้วยกันเลย เออ
เอานี่ให้สาวหลันแน่เนี่ย
สาวหลัน
อดไปเด้อ
อันนี้เพื่อนเพื่อนเพื่อน
ให้สาวหลันดู
สาวหลัน
กินอย่างเดียวผสม
รักสาวหลันต้องชอบคนอวบ
ต้องชอบคนอวบ
แต่ถ้ารักความ น่ารักต้องหน้าตา
ต้องหน้าตาเสียงหน้าตาดี
ถูกไหมเปล่าวะก็หน้าตาก็น่ารักเนี่ยหน้าตามันต้องอยู่ที่หน้า
เฮ้ยคันหู
ถึกถึก
ใช่ไหม
ถึกถึกต้องเอาถือวัดเลย
เออ
เอาเอา
แซ่บอีหลีอ่ะตำบักหุ่ง
เนี่ยตากล่องมันหิวหรอบอก
เออ
มาเด้อตากล้องกันดิ
มาเด้อตากล่องมาเด้อ
อืม
เฮาบ่สวยอันเด้ของเฮามีตากล่องอันเขามีแบบ ตากล้องแบบอัตโนมัติ
อืมพ่อนเอาเลยตากล่อง กินทั้ง
นี่นี่ตากล่องซองนี่
อืม
สองอันคุณรอ
อืม
ว่าแต่มื้อนี้ว่าสิว่าแต่มาสิบ่ถึงเฮือนล่ะ
อืม
ลงปลาอยู่
นั่นครับ
น้องปลายางกับแบนเพียนยาง
ลงไปสายผม
ยางแบนเปลี่ยนยางเขาเปลี่ยนยางนอกป่ะครับ
ยางนอกรอนึง
มันมันแพงป่ะครับ
สามพันสาม
สามพัน
ปลาสามพัน
ทางเดียวไหม
ทางเดียวมันเป็นมือแรกกันครับ
สิมาหาผู้บ่าวยางอันนี้เลย
เนี่ยแม่นเป็นวางสิครับยางเพิ่นจะมาหาผมยางมันแตกยางเสียยางเสื่อมก็เลยเปลี่ยนยางเลยผมถ่ายก็เลยก็เลยสายหน่อย
อาถรรพ์หลายเนาะ
เออ
มาหาจอนอยู่อุ้ย
อืม
ตามสิได้มาพอทาหาสมอง
อืม
เป็นไปตลาดค่ะ
อืมผ่านมาทางไหนครับเนี่ย ทางพ้นท้องเหรอครับทางไหน
ทำพลทอง
ต้นทองค่ะ
โอ้ขึ้นมาทางบนแล้ว
อ่า
นี่วันออกมาจากทางบ้านนี่ยังก็แถวอัน หนองพอกไหม
เอาไปน้องพ่อ
ทางหมก
เอากระบ้านซ่องอ่ะ
โอ้
มาจากน้องพอก
อ๋อวัน
บ้านบ้านซ่องที่
ครับครับ
แล้วรวมมันนี่ค่ะ
อืมแต่ว่าอยู่ช่องอยู่ที่บ่ครับเสมือนที่วันบ่ได้อยู่แต่ได้เนาะ
ไปไปมาม่าค่ะ
อยู่บ้านเพิ่นอยู่ศรีสะเกษจ้ะ
ที่บ้านที่สะเกษ
บ้านบ้านเกิดบ่
ค่ะ
บ้านซ่องเฮือน
อยู่นี่อยู่นี่บ้านห้อง
แต่ว่าบ่บ่มีเกิดอยู่ร้อยเอ็ดจักคนบ่ครับสรุปแล้ว
อืมมีค่ะ
มีแต่มีแต่ศรีสะเกษหมดบ่
ใครก็อยู่บน
อ๋อบน
สาวบนงามบ่
โอ้ยสมพรเลยแม่ เพราะว่าว่ามันเป็นงามๆอยู่
น่ะ
อืม
สาวอุบล
นี่สาวอุบล
แต่ว่าแต่ว่างามกว่านี้ก็สิมีอยู่ดอกแต่ว่าผมก็เลยว่านี่ก็งามอยู่ดิบ่ใช่ไรดิ
มันจะดีเนาะ
ครับ แต่ว่าที่อยากก็เลยอยากถามนี่แหละว่ามันอันที่หนาขาวตะกี้หนาขาวบ่สนิหรือดำหรือจังไดถามประวัติแนว
หาที่ม่วงๆอืม
แต่ปกติบ่ได้เป็นขอสูตรอันเครื่องสำอางผู้ใดมาใส่บ่เป็นหมู่มีหยังคือกันเคยปรากฏมีบ่
อืม
หรือว่าอันใส่ซื้อเองเลย
พ่อแม่มา
โอ้โห
แม่น
ที่โอ้โหก็ได้ใส่เร็ว
พ่อแม่มาใส่ร้อยของเรามาใส่
อ๋อครับผมอืมจำพ่อหนาขาวได้คือกันถ้าผมกับผมก็ใส่คือกันเครื่องสำอาง
เอาก่อนเอาทีละคนมึงล่ะเอามาก่อนเรา
มันเลยอยากกินละ
มา
ก่อนนะ
อืม
เอาซูม
เอาให้
วิดีโอนะวิดีโอนะเอ้ยเอาเอากล่องก่อน
เอาไม่ติดได้ไหม
เอาภาพก่อนฮะ
เอาบติดอ่ะ
เอาได้ เอาเอาภาพ เอาเอาภาพก่อน เอารูปก่อน
เอาภาพร่วมเบิร์ดบอกได้จังไหน
เอาเอาภาพร่วมก่อนเหรอเดี๋ยวเอาอีกคนหนึ่งเอา
ภาพร่วมอ่ะภาพร่วมหนึ่ง
หนึ่งสองนี่
อืม
เอาวิดีโอด้วยปะนี่
วิดีโอบ่
คนเดียวเนี่ย
บ่เอาเป็นเป็น
เอา
ถือ
เอา
ถือ
เอาภาพนิ่งคนเดียว
ถือถือกล่องแล้วนี่ผมมาตั้งนี่นะนี่
เอานี่ป่ะจ้า
ครับเออมาตั้ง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 
เอ
เอออีกหน่อยนึง
อ
เออ
หันมาอีกหน่อยนึงเอ
เออ
อ
โอเคบอ
โอเคครับ
โอเค เอา
ขอแน่สองนาที
โอเคได้ไม่ไม่ไม่ติดนะ
ขอแบบนึง
เออโอเค
มันติดไหม
ติดขา
เอาแบบว่า
เจรัน
ไม่เอาใครเลยอ่ะ
เออเอาเออเดี๋ยวเออโอเค
เอาเออ
เอาแต่นี่แล้วนะหนึ่งบ่ติด
โอเค
เออพอดี
เอาหนึ่งสอง
หนึ่งสองเริ่มเลย
เอาอายอืม
อืม
แซ่บอยู่บ่
ครับ
เอ้ย
มันเป็นที่แปลกๆเหรอ
เป็นตะหวานเนาะนะเนาะ
เอาไก่มันสีอิ่มอยู่อ่ะคุณมือนี้แซ่บอยู่อ่ะ
ครับครับ
อืมเคยมีผู้สาวมาป่อนแนวนี้อยู่บ่
เคยครับ
เอาอ้าว
เคย
คอยคนเดียวไหน
คนที่เท่าไหร่บ้างคนที่ที่สามที่สี่ป่ะ
บ่สามสี่
ประมาณนี้
เออ
ครับอืม
เอาโอ้เฮียเด้ได้อยู่เนาะ
ได้ครับ
อาหารแซ่บบ่
แซ่บตัวครับอืมอืมแซ่บตัวนี้นี่
อ้าว
อืม
โอ้บ่คักตัวนี้
เอ
ผู้สาวป่วนบ่คักบ่
อืม
สาวป่อนบ่คักต้องซวยคักๆเลยเนาะ
อืม
อืม
สาวๆป้อนกับแซ่บ
อืม
อ่ะสาวป่อนก็แซ่บ
อ่า
เอาอีหยังมาอีหยังไงนี่
อ่าไก่
มาไก่
ครับอ่า
นี่เนาะเนื้อเนาะ
ครับ
เอาคำใหญ่เลยบ่
ครับ
อืม
อืม
แซ่บคักแซ่บแน่เด้อบัดนี้เด้อ
อืม
กินก็เราก่อนหิว
อืม สุดยอด อืม อร่อยมากท่านผู้ชมอืม
อร่อยมากท่านผู้ชม
จะป้อนได้ไหมทีเนี้ย
ฮะ
จะป้อนได้ไหม
ป้อนใคร
ป้อนเนี่ย
ได้
เอาเลยเนี่ยเนี่ย สมดุลกันแน่ๆ <laughs> เข้ากันได้แน่ๆกับผู้หญิง
อืมเอาอยู่นะเอาอยู่
อืม
เอาอยู่เอามา
อืม
เอาขึ้นไหม
เอาขึ้นใหม่อ้าว
จะปั่นผู้สาวเนี่ยเลยบ่
อืม
ถ้าป้อนแบบนี้นะต้องคำใหญ่ๆ ถ้าคำไม่ใหญ่ก็กินได้แต่ว่ายังไงมันก็เข้ากันได้แน่นอน
อืม
ผมกับผู้หญิงเข้ากันได้แน่นอนนะถ้ากินได้ถ้าป้อนถ้าป้อนต้องกินนะ
เออ
อืม
เอาเอาถ้ากินนะ
อ่ะ
อืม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 
อืม
อืมอ่าโอเค
อืม
อืมโอ้โห
อืม ใครไปหาสาวมามาซื้อกล่องภูมิเหรอ
เออ
แน่นบ่
อืม
ลู
มันติดคอเลยวางยังเอาเลย
เออ
เดี๋ยวร้านเราอยู่อ่ะเปิดเราคิดหลังกระเป๋า
เอา
นี่นั่งกินก็เล่าหน่อยนึงจับเลยนั่ง
แมน ก็นั่ง มันอันนี้แล้วไหม
ผู้ทำเดี๋ยวนั่ง
เออ
อืม
เดี๋ยวนั่งอย่าลุกเด้ เดี๋ยวนั่งเอาแบบนั่งไปเลย
เอากินข้าวนำกันแหละ
ครับอ่ะลอง
รถถ้าป้อนเออ ฮะ
เอา
หนึ่งสอง
เนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บจ้า
แซ่บบ่แซ่บแห้งบ่
แซ่บ แซ่บครับ
แซ่บแห้ง
เนี่ย
อ่ะมื้อนี้สิสิป้อนไออันกันเด้อมีสิเอิ้นไออันเด้อ
ครับ อืม
เป็นจังได๋หมู่ป้อนแซ่บบ่เอาไก่บ่
แซ่บ เอาครับอืมเอาครับ
ฮะ
เอา
อืม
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 อิ่มบ่มื้อนี้อิ่มบ่
อิ่มครับ
อิ่มบ่ อิ่มอยู่
ครับ
อิ่มหลายเลย
แม่น
อืมมีผู้สาวมาป้อนเนาะ
แม่นครับ
อืม
แซ่บแซ่บขนาด
แซ่บขนาดเลย
ใช่
ขอคำคมเนี่ย กินบักกินส้มตำนี่กินกับไผยังสิแซ่บ
กินส้มตำ
อ่า
อย่ากินคนเดียวถ้ากินแบบมีความรักต้องกินกับผู้หญิง
อ่า เหรอ
ใช่
อ๋อมันจะแซ่บ
มันถึงจะแซ่บอืมถ้ารักเนี้ยคู่ต้องกินสองคนแต่ถ้ารัก
อืม เหรอ
ด้วยกัน จริง ๆ ต้องมาแต่งงาน
เหรอแล้วก็สิแต่งงานกับเฮาบ่
ได้
ว้า ก็ว่าแบบจังไดบุญดอย
ได้งี้บ่แสดงความจริงใจเลย
ได้ได้
ได้
ได้
เอ้ยได้บ่
มาเลย
ไปขออีพอกันเด้อ
อืม
ไปขอพออยู่ศรีสะเกษก่อน
แมนจะให้อีหลีดิ
เออไปขอ
มีผัวไปเนี่ย
เอาบ่มีผัวแล้วจังมาเอากับผู้บ่าวอยู่เนี่ย
ที่จะมักก็ได้อีหลีบ่สิมักอีหลี
โอ้ยสิมาอีหลีบ่
เออมักอีหลีอยู่น้ำกันได้อีหลีบ่
อยู่ได้
เออผมรับรองว่าผมเลี้ยงได้ก็แล้วกันนะ
โอ้ยบ่ธรรมดา
เอออืมอืม
เอาแล้วก็สิอิ่มก้อนดอก
อืม
ผู้สาวหน่อยจัง
อืม อืมครับครับ
เอาอีกคำอีกคำ อย่างบ่อิ่ม
อืม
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 กับป่อนผู้สาวนั่นนะตี้ผู้สาวก็นั่งถ่าเกินน้ำลายเกิดเลยเนี่ย
อืม เอาบ่อ่ะอ่า อืมโอ้โหอืม
โอ้ยกินกันสองคนนี่นะ
อืม
กินกันสองคนนี่
จะจะนั่งกินอีกไหมล่ะ
เอา
นั่งกินอีกไหม
นั่งกินอีกแม่ล่ะว่าสั่น
อืม
บ่สิว่า
นี่ก็ผู้สาวจะบ่
เออ
ผู้สาวต้องกันบ่
เออผู้สาวกันผู้สาวหลายมือนี่อิ่มอิ่มเลยมือนี่
รออายกันรอเนาะ
อืม หนึ่งสองสามสี่อิ่มผมพอดีเลย
บู ว่าจะบอกต้องใส่กับกินผู้เดียวเด้อ ผู้สาวหลายปานนี้หนีก่อน
สู้กัน
เอา
อ๋อ
เอาไป
ไปไปไป
เหยียบแซ่บ
เออ เอาไป
เอาอยู่บ่
ปั้นบ่เอา
เอา
เออให้เรากินข้าวก่อน
เออ
กินไปกินน้ำมันมา
มามามา
แบบแซ่บ
เขาน้ำเหล้า
มึงไปกิน
ไปไป
กินแล้วจ้ะ
อันเอากระเป๋ากับโทรศัพท์ให้แน่
แบบ
ไหนนี่เหรอ
ฮอตน้องอยู่ไสวะ
นู่นเห็นอยู่ว่างอยู่ปุ่นปะ
เออเกือบนะ เกือบเนี่ยเกือบเนี่ย เกือบพี่ยงหายแล้วนี่
เออ
ว่าสิเอามากันแต่ของใส่บ่ได้เสียสลายคนอื่นซะ
มันหน่อย
พี่ยงก็ของซีซีอหย่าง
นี่อันนี้เสียบ
ซีโออย่างที่ดับเบิลโอ ผู้สาวมาหาอัน ผู้สาวหลายแฮะ
อุ้ยมานั่ง
เอาตังค์ไปตั้งพี่กัน
ไปหอดนะจ้า
ไปตั้งปุ่น
โอ้ยมานั่งบังกล่อง ดาราท่านหนึ่งตัวเนี่ย
อ่าร้านผู้สาวมาหาบัดนี้
ครับเออมาหลดครับมา
น่ะใช่ล่ะ
เอ้ เจ้าเจ้าเจ้า
เอาคำคมไหมนะ
รักจริงหวังแต่งรักแฟนต้องหวังมีลูก
เด้อ กันรอเนาะ
รักกันต้องทำยังไง
รักกันต้องจูบกันแต่ถ้ารักจีบ ก็ต้อง นอนด้วยกัน
คืนนี้นอนกับใคร
คืนนี้นอนกับผู้หญิงสี่ท่าน
มีใครบ้าง
นุ่น แล้วก็ต้องไฟแล้วก็ไอ้
ใครอีก
ไอ้วะอุ้ย
อุ้ย
แล้วก็หลัน
หลัน
เนี้ยทั้งสี่คนเลย
เหมาลูกกำนันหมดเลย
ใช่มีไงกอดด้วยกันหมดเลยนอนด้วยกันหมดเลย
ใครมีใครนอนตรงไหนกันบ้าง
นอนในบ้านผม
อ๋อ คนที่หนึ่งนอนตรงไหน
นอนตรงนอน
โอ้ยผู้สาวมาหลายเหล่านี้
โอ้ยผู้สาวมา
ตายแล้วผู้สาวหลายเหรอเอาลูกลูก
สรุปสรุปแล้วจะได้นอนสี่คนไหมเนี่ย ฮะ
ดีเนี่ยคนบัดนี้หนึ่งสอง
นี่ก็ใช่กันนี้ก็ใช่
โอ้ย
สรุปผู้สาวไอ้อันบอก
นอนสิบอะไรก็ได้เพิ่มไปอีกให้ให้มันสมดุลกับอิ่มตัวความรักครับ
หาคืออะไรเนี่ย เอา
สมดุล
เป็นพี่น้องตัวทั้งหมดเอาสรุปบริโนอนสี่คน
เมียนมันต้องนอนสิบคนมันถึงจะพ่อสัดส่วนตรงไหนมันต้องเคล็ดผมพึ่งพ่อใจแน่ๆ เอาจนแบบว่าจนห้องเบื่อไม่ยิ่งพอละ
ปืนนอนเป็นสิบ
ไอ้กันรอเนาะเฮ้ยปวดขา
ไอ้กะโล
เออ
ผู้สาวสำน้อย
สิบคนเลย
เดิน
คนเลย
งั้น
ไปนอนใส่
นอนเฮียนผม
เงียนผมหนาววะหนาวอีเลย
สองคนสามคนสี่คนห้าคนหกคนเจ็ดแปดเก้าสิบ
เออ
นอนน้ำกันเลยเดี๋ยว
นอนดินที่บ้านหลังนี้หลังเดียว
มันสิพ่อกัน
มันสีบ่เพิ่มก่อนดี
<laughs>
อันไอ้เพื่อนอันเอื่อยเอื่อยฝนไหมมันกดหาไหมสตอรี่คอยเอาไอ้อันลง
ว่า
เฟิร์นไหมเฟิร์นฝนน่ะ เนาะฟาดกล่องไอ้อันสุดยอดจัดน้องสาวพี่น้อง
ผุดบ้าผุดอุยโย ผู้สาวยะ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 
สาวสำน้อยมาหานายอัน
อืมอันยะพูดแล้วพูดแล้ว
นี่
ควร
จีบสาวต้องจีบไว้เล่นแต่ถ้าจีบเป็นแฟนต้องแต่งงาน
มีอีกบอมีอีกบอ
จีบดอกไม้ไปแค่จีบดอกถ้าจีบสาวต้องจีบคนนะ
ผ่าน
ผ่านเลยบอแบบนี้ผ่านบอ
ผ่านมาสันตัว
ผ่านเลยนี่ผ่านผ่าน
เราต้องตัดสินใจเอา
มาผู้ใดนี่มาผู้ใดนี่มาเอื้อยนี่มาใครนี่
หนึ่ง สอง สามสี่
เลย
ให้เขาเจ้านอนใส่นี่
นอนนี่ละนอนนี่ละเออนอนนี่ละนอนนี่ละ
ไอ้กันรอเนาะ
ต้องกินต้องต้องกินโตเนี่ย
เอ้ย
เอาแล้วที่เหลือล่ะที่เหลือล่ะ
ที่เหลือ
อยู่